ดู เด็กน้อยจะเล่นหางแม่นะคะ ชอบมากชอบมายกับการเล่นหางของแม่ เล่นเหนื่อยเหรอลูก อ๋อ เล่นเหนื่อย วิ่งมาซบ นมแม่เลย หิวนมกันใช่ไหม เดี๋ยวนี้เด็กๆกินอาหารเก่งค่ะ เขาจะไม่ค่อยกินนมแม่เท่าไหร่ ส่วนสาวน้อยอีกคนหนึ่งของเรา ยังเล่นอยู่คนเดียว เล่นสนุกอยู่คนเดียวใช่ไหมลูก กินนมไหม กินนมไหมลูก ทองจันทร์มากินนมไหม ฮะ กินนมแม่ไหมเนี่ย กินกับทองหยดกับ พี่ทองมั่นไหม ค่ะ แม่ลูกเขาเวลา เล่นเหนื่อยก็เล่น พอเหนื่อยมาก็กินอาหารกินนมแม่ เด็กน้อยก็คือเด็กค่ะ เออ กระโดดคึกคักคึกคักเลยนะเราอ่ะ อย่ามาแย่เขา มาแย่เขา อยากแย่เขาใช่ไหม ไม่มีใครเล่นด้วยเล่นคนเดียวก็ได้ใช่ไหมลูก อ๋อ กินนมกันหมด หนูเล่นคนเดียวก็ได้แม่ เล่นคนเดียวก็สนุกได้ ใช่ไหม ทองจันทร์น้องจะเป็นเด็กที่ สดใสค่ะ เท่าที่แม่กิ่งสังเกต จะสนุกคึกคักได้ตลอด ความน่ารักมีมากมายเลยนะลูก อืม พอดีแม่กิ่งซื้อ เอ่อ กระบะมาไว้ วางไว้สำรอง ไว้ทำใส่ทรายแมว แต่พอดี มันมีเยอะแล้วแม่กิ่งก็เลยยังไม่ใส่ ก็เลยเอามาเป็นให้เด็กๆเล่นเป็นของเล่นไปค่ะ เด็กๆก็ชอบ อ่ะ ลูกซนเล่นต่อ วิ่งกระโดดไปกระโดดมาไม่สนุก กลับมาเล่นกระมังต่อใช่ไหม กลับมาเล่นกระบะต่อใช่ไหมลูก นี่ค่ะ ทำไมแหกแหกอย่างเงี้ยลูก ฮะ ทองมาทำไมทำปากแหกแหกแบบนี้ มันร้อนมันก็ไม่ร้อนนะลูก แม่นั่งอยู่แม่ไม่เห็นจะร้อนเลย ทำไมทองมาทำลิ้นห้อยอย่างเงี้ยลูก เล่นเหนื่อยแล้ว เล่นเหนื่อยแล้ว มาอ้อนแม่ดีกว่าใช่ไหม หนูยังไม่อยากกินนมแม่ หนูอยากอ้อนแม่มากกว่า นี่ค่ะ เด็กน้อยของเรา จะเป็นสภาพนี้ ทางนี้ก็กินนม ทางนี้ไม่กินแต่ว่ามาขออ้อนนอนข้างๆแม่ ดูท่านอนของเขานะคะ เผลอๆนอนท่านี้หลับเลย เมื่อกี้เห็นหลับตาแล้วพอแม่ลุกตื่น บทจะหลับก็หลับตรงนี้เลยค่ะเด็กๆ ดูท่านอน สงสัยจะนอนท่านั้นเลยค่ะ ท่าทางน่าจะใช่ ส่วนสองคนนี้กินอิ่ม ทองหยดกับทองมั่นกินอิ่ม พอแม่ลุกก็หลับสภาพนี้เลย อันนี้ก็น่าจะหลับท่านี้เหมือนกันค่ะ แม่ออกมานอน กระดิกหางอยู่ข้างนอก หลับ หลับหมดแล้วค่ะ ทั้งสามคนเลย งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่รักและเมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทอง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆหน่อยนะคะ และฝากดูโฆษณาให้เด็กๆหน่อยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ